พบกับทุกข่าวนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ประมาณผลแล้วนะครับ ประเทศเราตอนนี้กำลังจะมีผี ไม่ใช่เขาเรียกว่าผีสิงนะครับ ตอนนี้ก็ผีเฮี้ยนมากๆเลยนะครับกรุณาติดตามข่าวนี้ไปนะครับ ตอนนี้ผีน่ากลัวนะครับ ผีที่แงที่สุดคือผีที่มีหัวแล้วก็มีมือนะครับนักข่าวได้ไปสำรวจที่ สถานีตำรวจแล้วนะครับ สถานีตำรวจบอกว่าเมื่อคืนนะครับ ได้พบผีนะครับผีเห็นแต่หัวนะครับลอยมานะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นกระสือนะครับไม่มีไส้อะไรนะครับ แล้วก็โด่งเด่งแถวแถวหน้าสถานีตำรวจนะครับข้างที่รถจอดตำรวจนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องสืบสวนต่อไป
เฮียนอย่างนั้นเหรอ เฮียนมายังไง เราไปดูผีกัน รู้สึกผีจะอยู่บริเวณแถวนี้ ตอนเช้าผียังมาอยู่เลยเหรอ ฉันต้องเอาปืนไปแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปดูปืนกัน บอกเลยว่ามีปืนจริง
อะไรอยู่ครับ
หาปืนอยู่ครับ โอเค เรามีปืนแล้ว เดี๋ยวเรามาประกอบ ว่าผียังทันไม่มา เราไปตรวจสอบกัน ตรวจสอบดู ผีอยู่ไหน เอ๊ะ รู้สึกตรงนี้มันกลิ่นอะไรแปลกๆ ใช่ไหมแมว
ใช่
นู่นไงผี มาแล้ว ไอ้ผีมาแล้วผีมาแล้วเว้ย มาแล้ว โอ้ยิง แล้วกระสุนกัน เรา โอ้ยังไงดี ผีมาแล้ว หนีหนี ไม่ ผีมาแล้ว ถูกนี่เป็นน้ำตา